นี้อุ่นเครื่องจ้าโห บอกเดี๋ยวเหงื่อท่วมแล้วอ่ะไอ้ที่ทีมที่เคยชนะเราหลายๆลูกพี่ใช่ไหมทีมนี้เล่นดี 6-0
วันนี้มาดูกันวันนี้มาดูกัน
แก้มือนะ
รอบนี้เราคืน7ผม
ใช่
มั่นใจเรา7
แต่โดนยิง8 <laughs> ทีมนู้นเล่นดีนะครับดูจากที่เล่นครั้งก่อนเนี่ยฟิตทักษะดีเขาบีบพื้นที่เร็วมากพอทีมเราได้บอลเนี่ยไม่มีพื้นที่เล่นเลยได้บอลปุ๊บโดนแย่งได้บอลปุ๊บชิดตัวทีมเขาทักษะค่อนข้างดีการเข้าใจเกมก็ค่อนข้างดีนะครับเราว่าเป็นการอุ่นเครื่องที่ดีเลยจะได้ปรับแก้สิ่งที่ทีมเราต้องทำให้มันดีขึ้นนะครับ ข้อบกพร่องของเราต่างๆนานาจะได้ถูกปรับแก้ด้วย
คุณฝึกไว้นะคุณวันโปรดครับเพราะเดี๋ยวอนาคตเราจะไปบราซิลนึกออกไหมบราซิลย่ามจะยาวแบบนี้เวลายิงมันเข้าข้อนะครับ
ครับ
อันนี้ฝึกเลยนี่ฝึกเลยแต่ว่าที่นู่นเขาไม่มีฝนแต่นี่มีฝน
วันนี้หญ้ายาวมากเพราะฝนตกนะครับหญ้าเจริญเติบโตดีสังเกตดูพี่เนทจะหล่อขึ้นนะเพราะว่าพี่เนทโสดแล้วพี่เนทจะดูดีขึ้นนิดนึง สกอร์ตอนนี้ทีมโดนนำ 1-0 ก็นับว่าดีกว่าครั้งที่แล้วนะครั้งที่แล้วแค่ครึ่งแรกก็จะ 3-0 ไปแล้วมั้ย
ไม่เอาจริงแล้วเราหลอกเขาอยู่
แต่ทีมนี้ถือว่าเราการที่เราซ้อมร่วมกันเห็นผลนะ ว่ารูปเกมดีขึ้นเยอะเลยตอนที่เสียก็ถือว่าไม่แย่เพราะว่าเราเสียลูกฟรีคิกนะครับไม่ได้เสียลูกใน open play เสียลูกนิ่ง จบเกมก็คือสกอร์ 1-0 ตั้งแต่ quarter แรกยันจบนะครับก็ถือว่าไม่แย่นะเกมเราไม่ถึงกับดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่ถึงที่สุด <laughs> ไอ้ลูกที่เสียก็เป็นเสียลูกฟรีคิกนะครับเขายิงฟรีคิกเข้า
ซ้อมบอลเสร็จแล้วตอนนี้ก็เป็นการวอร์มร่างกายเพื่อลดอาการบาดเจ็บรวมถึงโค้ชสุธีเนี่ยก็มีการติวแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการเล่นเพื่อให้เรานำเอาไปปรับปรุงในการเล่นบอลครั้งต่อไปส่วนวันนี้เด็กๆเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยโดยเรามาที่ Academy ของโค้ชสุธีมาเพื่อสร้างความสนุกสนานและซ้อมบอลกับเหล่าเด็กๆใน Academy
อันนี้รองเท้าของ super sub นะครับ super sub present หน่อยยังไงวันนี้
มีโปเกโปใครยิงผมเข้าเอาไปเลยรองเท้าคู่นี้
เราคิดว่าจะปล่อยให้เด็กยิงเข้าไหมวันนี้
โอ้โหยากครับกว่าจะผ่านมือได้
เอามาโชว์เฉยๆไม่น่าจะได้แจกแล้ววันนี้ใครคิดว่าตัวเองยิง super sub เข้าบ้าง ได้ลายเซ็นแล้ว เด็กขอลายเซ็น
ขอลายเซ็นเล็กๆ
ว้าฮ่าฮ่า
พี่เนทมาแล้วโอ้โหเด็กๆรีบวิ่งไปลุมพี่เนทเลยอ่ะ พี่เนทแม่งดังยิ่งกว่าซูเปอร์สตาร์อีกอะยอดเลยพี่เนท
เหมือนตอนผมเล่นทีมชาติใหม่ๆเลยตอนที่เล่นอ่ะไปเนี่ยประมาณนี้เลยเอาไปไหนดัง
พี่เนทโดนลุมล้อม เรากำลังจะซ้อมกับเด็กๆแล้วโอ้โหนี่คือสนามหญ้าเทียมที่ต้องบอกว่าใหม่เอี่ยมเนียนกิ๊บนะครับเป็นหญ้าเทียมที่นุ่มมากสบายเท้าสุดเฮ้ยโหดูดิดูจังหวะการวอร์มดิโคตรเอาอ่ะโอ้โหยังตึงอ่ะจริงจังอ่ะ
วันนี้น้องท้าผมมาเตะบอลถ้าชนะได้ผมแจกไมค์สแน็คให้
ใครยิงเข้าก่อน super sub ให้รองเท้านะครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สกอร์เท่าไหร่
4-1 ครับ
โอ้ โห พี่เนทอ่อนให้ไหมพี่เนท
พี่เนทกะครับผม
พี่เนท
ทีมมันเนทก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า 4-1อ่ะ 4-1 4-1
จากที่เล่นเมื่อคู่นี้นะครับต้องบอกว่า Academy โค้ชเด็กทักษะดีกล้าเล่นกล้าเลี้ยง และมีความเข้าใจเกมดีระดับหนึ่งเลยเพราะว่า เวลาที่น้องได้บอลเนี่ยน้องจะกล้าเลี้ยงเข้ามากินตัวก่อน แล้วพอจะโดนแย่งเนี่ยน้องค่อยจ่ายบอลออกไปมันเป็นการ ดึงตัวผู้เล่นก่อนซึ่ง ถือว่าโอเคความเข้าใจเกมแล้วก็ทักษะถือว่าดีมากนะที่นี่นะแข่งเสร็จแล้วจ้าเด็กๆเป็นไงบ้างครับแข่งกับพี่เนท
สนุกครับ
สนุกครับโอเค
สนุกครับ
ถือกล้องเขาหน่อย ตากล้องจำเป็น
เกมมันไม่ต้องเล่นเน้นดูการ์ตูน
อุ้ย
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวกล้องมันหักเฮ้ยน้องอย่าเดี๋ยวกล้องหัก
อะไรวะ
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยอย่าแมลง
รางวัลสุดพิเศษ
โอเค แล้ว ถึงแม้ว่าน้องแพ้แต่เดี๋ยวเอาคนละหนึ่งห่อเลยครับ
เอ้ย
พี่ปอ
ใจเย็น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 
อันเดียว ได้เลยครับ
ใจเย็น
ไอ้ปูนปากกาอยู่ไหน
ใจเย็นใจเย็น
ให้อาหารปลา
อันเดียว
มีซีซอไหมครับ
ไม่ได้เอาซีซองมาครับ
วันนี้วันที่ 29 พฤษภาคมเรามีอุ่นเครื่องกับทีมอาร์ติสนะครับวันนี้คนในทีมเรามาซ้อมค่อนข้างเยอะนะครับผมค่อนข้าง full team นะส่วนทีมอาร์ติสเนี่ยจากที่ผมสังเกตดูเขาเล่นซีซั่นที่แล้วผมว่าเขาเป็นทีมที่มีนักเตะทักษะดีเล่นดีนะเพียงแต่ว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยเป็นซีซั่นแรกของพวกเขาการรวมตัวกันการซ้อมทีมร่วมกันเนี่ยอาจจะมีเวลาไม่เยอะทำให้ผลงานของเขาอาจจะไม่ดีแต่ส่วนตัวมองว่าซีซั่นนี้เป็นทีมที่น่าจับตามองทีมหนึ่งเพราะว่าถ้าเขา มีนักเตะดีๆอยู่แล้วแล้วก็มีเวลาในการซ้อมร่วมกันเนี่ยฟอร์มน่าจะดีแล้วก็ผลลัพธ์ในการแข่งขันน่าจะออกมาดีนะสำหรับทีมอาร์ติสนะนัดกัน 2 ทุ่มแต่ว่าผมมาถึงเร็วตอนนี้ ทุ่ม 22 แล้วนะครับเรามาถึงเร็วแล้วก็มาวอร์มก่อนนะครับถ้าไม่วอร์มเดี๋ยวจะลำบากเวลาวิ่งอะไรพวกนี้มันจะวิ่งได้ speed ได้ไม่เต็มที่นะครับตอนนี้สมาชิกของเราเริ่มมานะครับวันนี้เราจะมีรถถังด้วย รถถังอยู่ไหนวะนี่รถถัง รถถังจะมาแข่งกับเราเป็น IDOL LEAGUE pre-season นะครับเพราะว่าทีมไฟในไม่ได้แข่ง pre-season นะครับแต่ว่าพอการแข่งจริงตามตารางของซีซั่น3รถถังเขาก็จะไปทีมไฟในเหมือนเดิมนะครับผมเกมเริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็โดนนำอยู่1-0 <laughs> สูสีนะแต่ว่า จังหวะที่โดนเมื่อกี้ก็ หลวมที่เกมรับนะครับ ก็โดนไปแต่ภาพรวมก็สูสีใกล้เคียงอยู่ สกอร์ 3-0 ไปแล้วจ้า วันนี้ทีมเราเล่นไม่ดีเลยเล่นแล้วดูเร่งจังหวะนะครับไม่ค่อยมีความแม่นยำไม่ค่อยมีความแน่นอนเท่าไหร่นะตอนนี้จังหวะนี้ครับเราได้จุดโทษครับไปยิงพี่เนตอ่ะพี่เนตมือสังหารเหรอ
นี่
เฮ้ยไมโกทีมเขาจิตวิทยาวะ
คนที่ท่าเยอะสุดแล้วอ่ะ
ยืนกดดันเฉยเลยอ่ะ เดี๋ยวเจอพี่เนตมือสังหาร
จานมันไม่ตรงนะเนี่ย จานดูก่อนมันไม่ตรงนะเนี่ย จุดมันไม่ตรงเนี่ย
เฮ้ยโกจิตวิทยาว่ะ
ขวา
นี่ไงโอ้โหพี่เนตโคตรตึงโอ้โหยิงอย่างเด็ดขาดว่ะพี่เนตตีตื้นมาหนึ่งลูก ตอนนี้แข่งไป3 quarter เรานำ 5-4 ว่ะโอเคเหลืออีก quarter สุดท้ายโคตรเหนื่อย จากโดนนำ 3-0 น่ะ ยิงมาเป็น 5-4 ว่ะเฮ้ยทีมเราแม่งเอาอ่ะ ถ้าเล่นแบบมีสมาธิแล้วก็ตั้งใจจริงๆก็ถ้าไม่ล้นไม่โลกเองเล่นดี ไม่ล้นไม่โลกเองเล่นดี โอเคตอนนี้ให้มาสักพักเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว
และแล้วก็จบการอุ่นเครื่อง 4 quarter quarter ละ 30 นาที จบสกอร์ที่เราเป็นฝ่ายชนะไป 7-4 ครับ คือเรียกได้ว่าทีมเราเนี่ยไล่ยิงรวดเดียวแบบยับยับนะ คือ quarter สุดท้ายเนี่ยทีมอาร์ติสเขาเหนื่อยแล้วเขาหมดแรงแล้ว <laughs> ทีมเรายังมีแรงอยู่นะครับ ก็เลยทำให้สกอร์เนี่ยไปไหลในช่วงท้ายๆซะเยอะนะ และนี่ก็คือการเตรียมตัวของทีมออนไลน์ออสตาก่อนที่จะลงแข่ง pre-season ที่ 3 นะครับ โดยการแข่ง pre-season นั้นเราจะแข่งกับทีมเกมเมอร์กิลนั่นเอง ฝากเพื่อนๆไปดูที่สนามให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยนะครับ โดยเราจะแข่งวันที่ 7 มิถุนายน 2568 ที่สนามศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา มีนบุรีกรุงเทพ งานนี้เข้าชมฟรีจ้า วิธีการเข้าชมในสนามฟรีดูที่ใต้คลิปนี้นะ